โชว์พลังก่อน โชว์พลังก่อน
ตลาดมาแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เซมานี่เห็นหยังน้อบัดนี้เนาะ หือ ซี้แล้ว ซี้แล้ว ซี้แล้ว
เอาหยัง เอาหยัง
เซมาซี้แล้วบัดนี้ เอ้า
มาเวลา
ท่านแม่เซมาซี้แล้วนะ ซี้แล้วตอนนี้
เอาหยัง
เอาตัวใด
อันนี้ เอาตัวใด สบายดีพี่น้อง นั่งปั๊มน้ำมัน
ดี
ตัวใดนี่ บอกมาบอกใหม่ โอ้โห นี่
ไป เฮาไปขอเงินนำแม่ไป
จักสี
ไปขอเงินนำแม่ก่อน ไปคุยกับแม่ ไปคุยกับแม่ ไปคุยกับแม่ก่อน สิให้เอาอยู่บ่เอานี่
เออ ไปบอกแม่มาจ่ายเงินเด้อ
เอาตัวใด
เอาตัวนี้
เอาตัวเก่านะ คือบ่เอาหมากส้มนะลูก
นี่หมากส้มก็มีไหม
เอาส้มนะ
ม่วงก็มี มีหลายอย่าง
เดี๋ยวมาฮอดแต่จักเบิดล่ะ
นี่หมากม่วง กะหล่ำ
เอาหมากส้มนี่ นี่ นี่ นี่
สิ้นหลอดยังนี่
อัน
งัวบ่ งัวหรือหมู
คืองัว
นี่หน้าแถม
บ่แม่นบักนาว
หมู หมู
สมว่าสั่งบักนาว
หมู
หมูอะ เอายังเด้อ
ขึ้นไปตั้งเตียงกูก็แม่นมาทีเนี้ย นม
เลือดมันเข้ากันนี่ด้วยกัน
เบิดแล้ว อิหยังกะ
นี่หมากม่วง
ขึ้นอะไรมาทีเนี้ย
ชื่อกินอันนี้ กินอัน
เอาถุงหนึ่ง
เออ สิแกะให้ดอกขึ้นไปก่อน
นี่บ่
สีสันมันก็เป็นตาแซ่บ
เอาได้
สีสันเป็นตากิน เอาหมากส้มถุงหนึ่ง
ปุ่นหน่อย
สีน้ำคือเป็นตาแซ่บแท้
เออ นั่นแหละ จะว่ามีอันนั้นนำได้
แต่ว่าเพิ่นค้นผักให้หลายเนาะ
มีตับ
จะได้เพิ่นปลูกผัก
สงสัยเจ้านี่ เจ้าหมู่บ้าน เจ้าหมู่บ้านมีแต่กะหล่ำนะ มีตับนำ มีอันเลือดนำอะนะ ก็แซ่บคือกัน คือว่าเด้อ 15 บ่
โดย
15,000 กินของ
กินอันเบิดเด้อ กินเล่นเด้อ
ของจนจักเบิด เราขายมา
กินอะไรมันเจ็บท้อง กินนม
กินอันนี้ก็ยึงท้อง
กินอันนี้ก็ยึงท้อง
เออ
มันเผาละ ต้องจ้ำเกลือ เอาเงินนี่ จ้ำเกลือ
เอาส่ำนี้ละ มื้อหน้าก่อน ให้จึงได้เลือก
เอาซองกับส้มเนาะ
ส้มกับขนม
ขอบเยอะ ขอบเยอะ
เกี่ยง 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 เกี่ยงกัน
ยังมีอยู่ <laughs> ยังบ่เบิดอยู่ ซื้อมื้อไหนยังอยู่ในตู้นะ
เชมาบ่เห็นเรือ
เฮ้ย ว่าอยากหมากม่วงแล้ว หมากม่วง อยากกิน เอาตัด เอาบ่ได้ตัดดอก พอดีเป็นเท่าใด ของข่อย 20 บ่
ไล่มาเลย
25,000 มะม่วงเท่าใด
10,000
เออ 10,000
25
เชมา แซ่บบ่ลูก
ว่าแล้วเพิ่น
หวานอยู่ เมื่อกี้นะ ถามก่อนนะ
อันบ่ได้กิน
บ่ได้ถามแม่เชมาแล้ว
ยังทันได้กิน กำลังแกะว่ามันส้มหรือไม่ส้ม
กินอันใดคือให้แก้มกินนำ ก็ใส่ปาก แต่ว่าคือไปใส่แก้ม
แต่พอมันจั่งเบิดดอกบ่ แก้มก็กิน
กินแต่อันนั้นชมพูชมพูมันเอาเด้
ส้ม ส้ม ส้ม
หือ
ส้ม
ส้ม
ส้ม ส้ม
สมซื่อเนาะ
เอ้ย มันสิตก มันสิตก ดึงกลับมา เออ
ส้มแฮงบ่ จนหลับตา <laughs> จนตาหวาน
หวานตา ตาหวานฉ่ำ
เอาวิจิดาข้อเฮาอยู่ดอก
มันก็จะมีหมากส้มหมากหวานหั่นแหละ ปนกันหั่นแหละ
โอ้ กินละเช็ดไปทั่วทีปไปหม้อน้อยๆ นี่ มันก็เปื้อนแล้วเฮ้ย
กินหมดแล้วก็ว่า
เออ เช็ดใส่ส้งโลด ซื้อมากับผ้าเช็ดมือบ่แฮงเลย กินเบิ่งดู กินให้เบิ่งดู หวานบ่ กิน <laughs> ตึกโลด
หักเอาเลยก็ได้ 1,000 กีบเมื่อวาน
อ๋อ บ่หักก็ได้
ของข่อย 25,000 เออ ได้ เดี๋ยวมา มากินแล้วแม่
เออ
ไปเร็ว ไปเร็ว ใส่หมูเอาบ่
บ่
ผู้เดียวนะ มื้อละ 50 นะ
บ่
กล้าไปลูก
มา มา กินนำแม่ บ่นะ เอาเบิด มันกิน โอ้โห ได้เจ๊มานี่
ไปโลด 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 เออ
มากินแม่ บ่ บ่ กินโลดบักหลานะ กิน นี่ของเขามีนี่
เขามีกินอยู่ ของเพิ่นนี่หลายอันนะ
สบายดีพี่น้อง ตลาดพุ่มพวงก็มาคู่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อ
ขนมอีหยังล่ะ มันมีขายอ่ะ
นี่อยู่
มีขายของผ้าด้วย บ่แม่นครับ
ขนม
ไข่หงส์อ่ะ
ขนมลูกเต้า ขนมไข่เต่า
ผมไข่ห่าน
น่าขอบคุณนะยาย คือว่าฮะว่าไป
เลาอยู่หลังบ้านนะ เลาไพหญ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่ง พอแล้วนี่
พอแล้ว มันเลย
ไปเบิ่งเฒ่าแม่ไพหญ้าพี่น้อง บ่เห็นเลยเจ๊เนยน่ะ หายวิบ
มาถึงห้องมึงยัง ห้องมันนี่ฮะ
มาเบิ่งเฒ่าแม่ไพหญ้าพี่น้อง แต่ก่อนมีแต่ไพหญ้านี่แหละ มุงหลังคา มุงเถียง มุงหยัง ไพหญ้า
อิหยัง โอ้
แล้ว
ไปซื้อหยัง เชมา กินหยังเชมา
คือเก่า
อันนั้นนะ มันคือหมักตัว เป็นกล่องนะ แซ่บ
ไพหญ้าพี่น้องเอ้ย เอาไว้
สวัสดีพี่น้อง ไพหญ้า
ไพหญ้าไว้ เพื่อได้มุงนั่นมุงนี่ แต่ก่อนนะมีแต่ใช้อันนี้แหละ มุงเถียงนา มุง ช่วงบ่ทันทันสมัยนะพี่น้อง กะมันก็อยู่ได้ประมาณปี 2 ปีเนาะ
ปี 2 ปี
แต่ว่ามุงไพหญ้านี่มันต้องหลังคาชันๆ นะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกแล้วให้มันลงไวๆ หั้นนะ
มันไหลกาย
ให้มันไหลกาย แต่ว่าคันมุงเนินๆ แล้ว โอ้ย คราวเดียวนี่แหละ บ่พอปีมันก็ฮั่วแล้ว หญ้าเป็นหญ้าแพรกในคันหนองนี่แหละพี่น้อง ฮู้จักบ่ หญ้าแพรก
ไ
พไว้ ไว้มุงคอกไก่หั้นแหละเนาะ เฮาสิปลูกคอกไก่ มุงคอกไก่นำ
มุงหยังก็มุง สิได้เด้ แล้วก็เอาไปเกี่ยวเลย
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งช่างอยู่ใน
บ่เหลือบ่
เอาครัวเข้ามาในพี้
ผสมจักเทื่อละ เบิดจักเทื่อละ
หาตัวเลย
หากะเบิดห้า
หกตัวสิตีใหม่
เออ
จำบ่ผิดแล้ว
เฮ็ดกับปูนมันต้องใช้เวลา ขัดๆถูๆอยู่นั่นแหละ คันใจฮ้อนนี่บ่ได้เลย อยู่ที่ความชำนาญนำอีก โบกไปโบกมาอยู่นี่แหละ หม่องใดต่ำ หม่องใดต่ำเสริม หม่องใดโนนตัดออก
ตัดมาใส่ตัวต่ำ
เออ ตัดมาใส่ตัวต่ำหั่นแหละ
ตัดไปตัดมา
แต่ว่าไคอย่างหนึ่งมันอยู่ในฮ่มแนวนี้นะ ไคพอเฮ็ดอยู่ มันบ่แดดเด้ กับพื้นที่เฮาเทเรียบร้อยแล้ว มันก็ไปมาก็สบาย ปูนตกเฮาก็สามารถเก็บขึ้นใส่ได้ มันก็นี่แหละที่ว่าเทพื้นก่อน ย้อนว่าปูนเหี่ยหลายนั่นน่ะ เฮาก็มันตกลงพื้นแล้วเฮาก็เก็บไปใส่ได้คือเก่า เพราะว่ามันบ่ได้ถืกดินเด้ เก็บขึ้นไปเฮาก็ไปใส่ได้คือเก่า แต่ว่าคันเฮาบ่เทพื้นนะ ตกเหี่ยลงไปผสมขี้ดินแล้วก็จบเลยแหละบัดนี้ เป็นปูนตาย เจ้าได้จักไพแล้วแม่ ฮะ ได้อยู่ดอกสามสี่ไพ ห้าไพ ได้อยู่บ่ ประมาณนั้นเนาะ
ไพไว้สิได้
ชิโร่ก็เที่ยวขึ้นตรวจแต่งาน อันนี้ก็ โอ้ย
ไปจอบอีกแล้ว
เฮาตรวจแต่งานโตนี้เนาะ
คือปืนเขาเห็นสิวนเนาะ
<laughs> มันเคยขึ้นนำเฮาเด้ พาไปตรวจแต่งาน <laughs> ไปแหละ มื้อนั้นก็ขึ้นไปเหยียบมันได้ เห็นแต่ฮอยนะ ก็ขึ้นตรวจงานนี่แหละ <laughs> จั่งว่าผ่าไปเลยนะ
มันเคย คือมันเห็นสนใจเนาะ เพิ่นน่ะไปหาตรวจแต่งานบ่
โดดขึ้นโดดลงอยู่นี่แหละ ตรวจ
มันสิขึ้นนอนบ่จักเนาะ ขึ้นนอน ไปชานทางนั้น
ขึ้นบ่จักละ
ทางคันไดเหรอ ไปขึ้นไปเผาอยู่หั่น
ขึ้นกะอย่าเลย เป็นหยัง ให้ก็เห็นคักแล้ว
ไปนอนเห่าอยู่เทิงสิ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังแล้ว ก็คันมีเงินก็จะติดกล้องวงจรพี่น้อง จักสองโต ไว้เบิ่งพฤติกรรม ไว้เบิ่งนั่นแหละ สมมุติว่าเฮาไปหั่นไปนี่ เฮาก็เห็นผู้ใดเข้ามา ผู้ใดออก ผู้ใดออก ผู้ใดเข้าหั้นนะ
เวลาปะ
คนแถวนี้เขาบ่ฮู้จักดอกว่าเฮามีกล้อง คันแม่นเฮาติดก็ได้
ฮู้จักแล้ว
เฮามีแต่เฮาฮู้จัก เขาบ่ฮู้ซ้ำว่ามันคือหยังซ้ำนะ
เออ ถ้าสิเคยไปดี มันสิฉลาดดี
ปูนนะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชม ไว้พบพ้อกันใหม่ บันไดก็ความกว้าง 2 เมตรพี่น้อง ให้แต่เมียช่างแข็งแฮงแบกปูนพู้น แบกปูนไปโบกตึก <laughs> โบกตึก <laughs> เออ เอ้า แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ แซ่บอยู่ เออ แซ่บแฮง กัดให้เบิ่งดู คำใหญ่ๆดู เบิดแล้วอันชมพูน่ะ กินเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ขนมปัง โอ้ย มื้อหน้าเลยสั่ง แต่เอาสีชมพูว่าซี่เด้อ ขนมปังบ่เอาว่าซี่